ทำได้ทุกท่าเลยนะครับใครอยากแสดงท่าไหนจัดเลยครับจัดเลยครับ มองกล้องนะครับมองกล้องโอ้โห สวยงามมาก โอ้ ดอนตูมก็ไม่น้อยนะ ธรรมดาซะที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวขอ โฆษกสนามเปลี่ยนตัวผมหน่อยนะครับ ผมจะไปนั่งสัมภาษณ์ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปนวมแล้วนะ ผู้กำกับบอกว่าลูกละเท่าไหร่นะ
เชิญใครบ้างครับท่านครับ เชิญเซสิวัตรไหมครับ หรือจะเชิญลิซ่าครับบอกครับ <laughs> เอาเลยครับฝ่ายสนับสนุนนะครับอันนี้ทีมงานกล้วยไม้นะครับผมจำครับคล้ายคลับคานะฮะ
Wristband เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กรรมการ wristband rate อายุ ของคู่สองครับ
ชัยศรี
ชัยศรี
ลองครับ
เน้นย้ำนะเปลี่ยนตัวให้มาเปลี่ยนข้างนอกก่อนแล้วถึงเข้าไป
ครับ
wristband กัน เน้นย้ำ
ครับเน้นย้ำกติกาการเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเพียงแต่ว่า ขอให้ทั้งผู้เปลี่ยนและผู้ที่จะเข้าไปเนี่ยมาเจอกันตรงเส้นกลางสนามด้านหน้าอัฒจันทร์นะครับแถบ โฆษกสนามนะครับ เพื่อจะได้เปลี่ยน wristband กันด้วยนะครับ แล้วก็เน้นย้ำการแข่งขัน ของเราคือการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีภายใน ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับฤดูกาลปี 2568 เน้นความรักความสามัคคีนะครับอาจจะมีรุนแรงกันในสนาม นะครับ ช่างภาพเองถ่ายแล้วเองถอยมาให้พี่บ้าง อาจจะมีกระทบกระทั่งภายในจังหวะของ ขออภัยให้อภัยกัน เน้นความรักความสามัคคี
740
โอเคโอ้โหน่ารักมากน่ารักมากเข้าใจเว้ย เดี๋ยวโต๊ะข้างๆเขาจะอิจฉานะเว้ย
เบอร์อะไร เบอร์อะไร เบอร์ 43จะใส่พวกเอส ผมกับแต่ว่า ลองลงไป คุณ ต้องใส่เลขใส่ยกเว้นผู้บัญชาคนเดียวที่ไม่ใส่แบนคือรองปคนเดียวถ้า43เขาก็ใส่ดูด้วยเขาเลขไหน แต่ส่งมาบัญชีชื่อได้ส่งบัญชี เลข
เอาละครับ เกมคู่ที่2เริ่มครึ่งแรก
ที่ไม่มีเบอร์เลยใช่ไหม แล้วที่ทำไมเมื่อกี้
ก็อนุโลมฮะจริงๆแล้วไม่ให้แต่ว่าบางท่านเขา
ไม่ใส่ไอ้โตเมื่อก่อนโมใส่เรียกมาก่อนเลยเรียกมาเลยบอลจบเรียกมาเลย11ตัวแรก11ตัวแรกมาแล้วก็แจกแบนตาม11ตัวแค่นั้น ไม่งั้นเดี๋ยวพอไม่พอไอ้น็อต
เอาละครับเกมการแข่งขันเริ่ม2 นาทีแรก โอ้โหนะครับ นครชัยศรีนี่ดีกรีแชมป์เก่าของปี67นะครับ นะครับลูกยังไปนัวเนียอยู่ข้างสนามด้านทิศตะวันออก นครชัยศรีในท่านผู้กำกับมานั่งเชียร์อยู่ที่ขอบสนามเลยนะครับแถมมีปลายนวมด้วยนะครับ ลูกละเท่าไหร่แต่ยังไม่บอก คิดไว้ในใจ เดี๋ยวให้มีลูกแรกเข้าไปก่อนนะครับจะเฉลยกันแหละ ว้าว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ผู้กำกับบอกว่าอย่าให้เกิน5 ลูกนะ ตั้งงบมาน้อย ดอนตูมก็ไม่น้อยหน้าฮะแอบตุ้ม โอ้โหธรรมดาที่ไหนแล้วนี่โอ้โห เอาละครับโบกสะบัดกันไปเฮ้ยธงนี่มันทำให้สาวๆโบกดิ มันต้องให้สาวๆโบก เอาละครับเกมลุกไล่เข้าไปแล้วโว้
เฮ้ยเห็นแต่ธงว่ะ เห็นแต่ธงว่ะเฮ้ย
เดี๋ยวนี่ธงเชียร์บอลหรือโบกรถเข้าเติมมันเนี่ย โอเคนะครับ ก็ด้วยความน่ารักนะครับสนุกสนานกันเองนี่แหละฮะความ สัมพันธ์ภายในความผูกพันความสามัคคี เกมจะแพ้ชนะไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เรื่องใหญ่ สิ่งที่ยิ่งใหญ่คือความสามัคคี เอาละครับเกม ในสนามก็ ผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับ ยังถือว่าไม่มีความรุนแรง ก็นักกีฬาทั้งสองทีมหลายๆท่าน ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับหมายเลข48นี่โอ้โหจากนครชัยศรี จราจร โอ้ย เฉียดไปนิดเดียวรางวัลเกือบไหล นะครับ ทาง ดอนตูมตั้งเตะลูกยาวออกไป ค่อนสนามนะครับ โอ้ยขอโทษกันขอโทษกัน นะครับเป็นจังหวะบอลนะครับเป็นจังหวะบอล นะครับนี่ครับรู้ รักรู้สามัคคีอภัยกันนะครับ เอาละครับทางนครชัยศรี เขี่ยลูกมาหมายเลข48สีนะครับ นี่คนนี้หมายเลข48อ้อไพศิษฐ์พูดผิด โอ้หลงตาลายโอ้โห ศิษย์เก่าเมืองทั้งนั้นเลยไพศิษฐ์สายแมน โสพลบุญศรีอะไรอย่างงี้ นะครับ สมชัยสารถีนี่คนนี้หนังเหนียวจริงนะครับแขวนหลวงพ่อเงินรุ่นหนึ่งเหมือนที่ผมแขวนเนี่ย จำได้เลยคืนนั้นฉลองปีใหม่กันลูกปืนกระเด็นเข้ามา เข้าหน้าท้อง เขียวจ้ำเลย ผมเห็นนี่กระตาเลยนี่ นะครับก็ ขอโทษขอโพยกันนะครับ ทุกอย่างอยู่ในเกมเป็นไป ตามการชี้ของกรรมการนะครับ
พูดเมื่อกี้จดได้เลยครับ
เลข3ของฝอ นะครับทาง นครชัยศรี จะได้เตะลูกนี้นะครับ ดอนตูมตั้งกำแพง6โอ้โห นะครับ เตะสั้นไซส์ ไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับ จัดไปเลยเสียงดังๆเข้าไว้ให้ดังกว่าเสียงเครื่องขยาย จะให้ยืมลำโพงก็ยังอะไรอยู่ นะครับเกมเดินต่อยาวมา ลูกยังไม่ออกนะครับ ดอนตูมยังได้เล่นอยู่ อ้าวนะครับเข้าหลัง กรรมการให้เล่นต่อนะครับ โอ้ยสะดุดหลังล้ม ไม่เป็นไรครับเกมเล่นกันต่อนะครับ
เขาเด็กกับเรา
โอ้ เอาละครับโอ้โหดอนตูม ของครึ่งแรกคู่ที่2นะครับยังเป็น0-0คู่นี้ซุ่มซ้อมกัน ชัยศรีเองในฐานะแชมป์ดีกรีความเป็นแชมป์นี่ก็ ต้องรักษาแชมป์ไว้ให้ได้แต่เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรวันนี้เพิ่งจะสนามแรกนะครับ เรายังเดินทางกันจนถึงวันที่17 สิงหาคม แก้ไขฮะเดินทางกันถึงวันที่14 สิงหาคมนะครับ ขออภัยประกาศตัวเลขวันที่ผิด นะครับโอเคครับเข้าหลังนะครับขอโทษกันนะครับนี่แหละครับ น้ำใจของนักกีฬาน้ำใจของ ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับไหน การแข่งขันก็คือแค่เกม ความรักความสามัคคีอภัยกันยิ่งใหญ่ ครับดอนตูมเตะยาวไปถึงหน้าประตูเข้าซองพอดีนะครับ ผู้รักษาประตู พ่อชัยศรีสกัดรับลูกไว้ ปกติถ้าไม่ได้เล่นบอลเนี่ยแกก็จะทำหน้าที่รับลูกประจำอยู่แล้วนะครับดังนั้นจะโอกาสพลาดไม่มีเลย ว้าว ครับรองอามนะครับหมายเลข61นะครับ รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามนครชัยศรี ในฐานะกัปตันทีม เอาละครับ ยังนัวเนียกันอยู่ที่กลางสนาม นะครับกองเชียร์ทั้งสองฝ่ายก็ลุ้น ครับ หมายเลข39ของดอนตูม ตัดสินใจส่งให้ผู้กำกับ โอ้โห super save จริงๆเลยนะครับนี่ มากับหลวงพ่อสมหวังใช่ไหม นะครับก็เป็นทักษะของการ เป็นประตูนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำยังไม่มีใครเหนือกว่าใครนะครับภาพที่เห็นก็ถือว่ายังเป็นการผัดกันรุก ผัดกันรับผัดกันไล่ผัดกันต้อนนะครับ ยาวกันไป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 ยังไงยังไงโอ้ย โอ้ยผู้กำกับโอนอยู่แล้ว สองครั้งแล้วนะครับเนี่ย
ลูกแรกยังไม่มา
เตรียมกดปุ่มโอน ไปนวมอยู่แล้วเนี่ย ของใครจะเปลี่ยนตัวนะครับ ทีมไหนของ ดอนตูมหรือชัยศรี ดอนตูมเตรียมเปลี่ยนตัวนะครับหมายเลขอะไรที่จะออกมาครับ
ที่มาสนามนี่เลย
มานี่ก่อนให้ตัวเปลี่ยนมาก่อน
ผู้ที่จะออกมาที่กลางสนามนะครับเพื่อเปลี่ยน wristband ด้วยนะครับ
กรรมการยังไม่สัญญาณเปลี่ยนเล่นไป
รอให้กรรมการส่งสัญญาณนะครับ เปลี่ยน wristband ด้วยครับเปลี่ยน wristband
7 5ออกเบอร์7เขา
หมายเลข75ของดอนตูมออกหมายเลข7เข้าไปนะครับ ด้วยความอารมณ์อร่วยแต่ก็กติกานะครับถือว่าเราใช้กติกาสากล มาเป็นการ ตัดสินนะครับ
49เข้าหรือออกครับ49
ของนครชัยศรีหมายเลข อะไรที่จะออก
ออก หมายเลขเลยก็ได้ครับ
ขอหมายเลขหมายเลข 22นครชัยศรีออกนะครับ หมายเลข
รอก่อนครับ
49เข้า รอแต่กันอยู่ที่ เปลี่ยน wristband ด้วยขอ wristband เจ็บนะโอเค wristband โอเค อนุโลม กรรมการเป่า เกมเดินต่อไปครับ โอ้ย แหมอุปกรณ์ เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย เราไม่เอาเน้นเหนียวเราเน้นรอด กันนะครับ ช่างภาพก็ต้องหูไวตาไวนะครับอย่ามัวหันไปมองพิตตี้อย่างเดียวไม่ได้นะครับ
สวัสดีครับแก เป็นไงภูแก้วปีนี้ พี่จุนเขาจัด
นะครับ ตอนนี้เรามี spy จากทีมโพแก้วมานั่งแอบมองอยู่ข้างเวทีนะครับ ข้างสนามนะครับ สวัสดแชร์ มาซุ่มดูนะครับ ว่าเขาจะต้องเจอกับคู่แข่งซึ่งอยู่ในสนามนี้ในนัดต่อไปยังไง โอเคนะครับ เวลาก็ล่วงเข้าไป เกินครึ่งของครึ่งแล้วนะครับ ชัยศรี ส่งบอลเข้าไปนะครับหมายเลข43นี่โหถือว่า โอ้โหชนกันนะครับขอโทษขอโพย ขอโทษขอโพยกันขอโทษขอโพยเป็นจังหวะนะครับเป็นจังหวะบอล เป็นจังหวะบอลนะครับขอโทษกันขอโทษกันโอเคนะครับหมายเลข63นครชัยศรี ดอนตูม โอเคนะครับหมายเลข29ก็ขอโทษขอโพยกันนะครับเป็นจังหวะบอลนี่ครับเนี่ยด้วยความน่ารักเห็นไหม พี่เพื่อนน้องนายพี่เพื่อนน้องกันทางนั้นนี่ขอเสียงปรบมือให้น่ารักนะครับ จังหวะของเกม ไม่มีใครจะ เจตนาให้เกิดการบาดเจ็บหรือว่ากระทบกระทั่งนะครับ ว่ากันยาวต่อไปนะครับ หมายเลข29ของดอนตูมนี่ถือว่าเป็น ตัวสำคัญของ ทีมดอนตูมนะครับ ปกติเขาจะต้องใส่แว่นดำใส่หน้ากาก ทันอยู่ ลูกออกเส้นหลังนะครับการยกธง โคดอนตูมได้ยินเสียงสป.ชัยยาสั่งการอยู่ข้างสนาม นะครับ ขับเคี่ยวกันระหว่างหมายเลข43กับ43นครชัยศรีนะครับ โอ้โหจังหวะขอโทษกันนะครับ ครับ ไม่มีเจตนานะครับ พลาดไปเกี่ยวเฉียวชนก็ขอโทษกันนะครับ เป็นไปตามกติกากรรมการใบเหลืองของหมายเลขอะไรฮะ นะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามกติกานะครับ กติกามีว่าไว้ ใบเหลืองใบแดงอะไรยังไงก็ว่ากันนะครับ
14ออก
หมายเลข10ออกนะครับ17ก็แก้ไขดอนตูมนะครับหมายเลข14ออกหมายเลข17เข้าไปนะครับเนื่องจากสีเสื้อมันใกล้เคียงเราก็สับสนตาบอดสีซะที่ไหนล่ะ นะครับ ลูกนี้ทางนครชัยศรีหมายเลข61นะครับรองอาร์ม จะเป็นผู้จัดการทำการให้สัญญาณเตะยาวย้อยไปเหมือนดังเจ้าของสนามนะครับ สนามฟุตบอลลุงย้อยโคกพระเจดีย์แห่งนี้นะครับ บอสใหญ่ของสนามคือท่านพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชานั่นท่านอดีตรองผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติท่านเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับท่านเป็นนายตำรวจที่น่ารักชอบในกีฬาฟุตบอลโอ้โหโอเคครับ อ้าวโอเคครับขอโทษขอโพยกันนะครับ เป็นจังหวะเป็นจังหวะนะครับ ใจเย็นครับ ว่ากันด้วยเกมนะครับว่ากันด้วยเกมเล็กน้อยอภัยกันนะครับ อ้าวฟัง ว้าวฟังทางนี้ นครชัยศรีครับ ผู้จัดการทีมบอสใหญ่ของทีมก็คือท่านผู้กำกับ พยับนะครับบอกว่า ดูอืดไปนะ หนึ่งลูกแรกนะครับใครทำได้มารับ 1,000 ทันที นะครับ ไม่หักค่าน้ำ โฆษกไม่คิดค่าน้ำ ท่านผู้กำกับบอกโอ้โหมันฉิวเฉียดฉิวเฉียด นะครับ ดอนตูมว่าไง สอง ทีมนะครับ จังหวะได้ไหมโอ้โหจังหวะได้แต่เจอสกัดโอ้โหใจเย็นใจเย็นนะครับ โอ้ยฉิวเฉียดเอ้ย โอ้โหใจหายใจคว่ำนะครับ ฮะ อ้าวคนโบกธงเพิ่มให้อีก 1,000 ใช่ไหม อ๋อเอางั้นเลยเหรอ ภูมิกับบอกว่าใจเย็นใจเย็น เอ้ยยังไอ้น้องไอ้เดียบังกล้องถอยนิดหนึ่งโอเค โอ้โหเหนียวเหนียวทั้ง super save ทั้งสองทีมนะครับเอาเปลี่ยนตัวกรรมการยกธงเป็นไปตามกติกานะครับ ต่อไปชัยศรีได้ยินแล้วใช่ไหมครับ ชัยศรีหนึ่งบอกว่ามันอืดไปนิดหนึ่งนะ ลูกแรก 1,000 บาท ลูกแรก 1,000 บาท ดอนตูมนะครับเขาจะกระซิบกันอยู่ข้างในหรือว่าได้ยินผู้กำกับต้นบอก 2,000 2,000 อะไรเนี่ย งงนะครับลุกไล่กันไป <coughs> ไม่ทราบใครครับผมมีภารกิจอยู่ในสนามบอลเอ่ยใครเอ่ยครับผม ใช่จากไหนครับ อ๋อได้แต่ว่าเดี๋ยว ขอเป็น หลัง2 ทุ่มได้ไหม หลัง3 ทุ่มก็ได้พอดีผม ถ่ายฟุตบอลถ่ายทอดอยู่ครับขอบคุณอะไรฮะชื่ออะไรฮะ โอเคครับผมขอโทษทีนะครับ ครับ โอ้ยเย้ เอาแล้ว go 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 เอาเข้าแล้วหมายเลขอะไรหมายเลขอะไร หมายเลขอะไรครับ ครับนับ1 ถึง 3ไม่มาผมรับแทนนะครับ เอาหมายเลข20นะครับโอ้นี่ฮะ ลูกแรกของนครชัยศรีรับจริงรับจริงจ่ายจริงนะครับ รับจริงจ่ายจริงให้ไม่แบ่งพี่ยี่ตังนะ เอาละครับเอาละครับถือว่าไม่มีกติกาไม่เป็นไรวิ่งมารับรางวัลไม่เป็นไรครับ ลูกที่สองว่าไงครับผมกับ ราคา เดี๋ยวดูเชิงดูเชิง เดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหลนะครับ ถ้าให้รางวัลมากขึ้นเดี๋ยวเขารู้กันแล้วทำประตูแล้วก็ไปแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคนะครับเอาละครับเข้าหลังนะครับ ขอโทษขอโพยกันนะครับ โอ้ยแรงนิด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 นะครับขอโทษกันขอโทษกันโอ้ ขอโทษกันโอเคนะครับขอโทษกันขอโทษกัน แต่ว่ากรรมการก็ต้องว่ากันตามกติกานะครับใบเหลืองหมายเลข จดทันเนี้ยโอเค เอานะครับ ทุกอย่างว่าไม่ถือกันไม่โทษกันไม่โกรธกันนะครับ เป็นเกมการแข่งขันไม่งั้นมันก็จะไม่มีกติกานะครับ โอ้ย ครับเกมก็ยังเดินกันต่อไปนะครับ <coughs> นครชัยศรีทำนำไปแล้วในครึ่งแรก1-0นะครับเกี่ยวกันโดนกันก็ขอโทษกันนะครับนี่แหละฮะ ให้เข้ากับคอนเทนต์ของการแข่งขันนะครับ ทดกี่นาทีครับ ครับ จังหวะเกี่ยวกันก็อาจจะมีตะคริวเข้ามาร่วมนะครับ <coughs> ต้องใช้สเปรย์หรืออะไรยังไงไหมครับหรือว่าจะต้อง เไหม ไหวนะโอเคลุกไหวครับ แพทย์สนามเราวิ่งเกอร์3 รอบแล้ว ยังไม่ได้ใช้ สิทธิ์ในการเป็นแพทย์สนามเต็มที่สักทีใจเย็นฮะใจเย็นแต่ดีแล้วดีแล้วเรามีไว้ เรามีแพทย์สนามไว้ ซึ่งเราไม่ต้องการให้เกิดการบาดเจ็บที่รุนแรงนะครับ กันไว้ดีกว่า เอาเกมเดินกันต่อไป โอ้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  เกมเดินต่อนะเกมเดินต่อไปชัยศรีกองทุกส่งยาวไป นี่ฮะความมีน้ำใจนะครับความมีน้ำใจ ดอนตูม เกมเดินก่อนต่อไปนะครับ โอ้โหสะบัดหลัง เอาละครับหมายเลข20ของนครชัยศรี ส่งมาลองอามส่งกลับ ทด2 นาทีครับทด2 นาที ชัยศรีหนึ่งบอกว่าลูกที่2เนี่ยน่าจะราคาเดิม <laughs> นะครับ เอาละครับใน2 นาทีอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ใครชงใครเสิร์ฟ สวยงามนะครับ11เตะเข้าหมายเลขอะไรชงให้ ลูกนี้แบ่ง2ครับผู้กำกับครับว่าไงครับผู้กำกับมารับรางวัลสิ เข้าเข้าเข้าครับ เป็นตามกติกาครับผู้กำกับให้ครับ ลูกที่2ให้ครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเกมเล่นก่อน นะครับ โอ้โห ดอนตูมว่าไงนะครับเหลือเวลาไม่ถึง1 นาทีนะครับ ของครึ่งแรก ของการแข่งขันฟุตบอลคู่ที่2ระหว่างดอนตูมและนครชัยศรีแชมป์เก่า ชัยศรีซัดไปแล้ว2-0ยังไง เห็นไหมไหลแล้ว ลูกที่2ลูกที่3ผู้กำกับให้ครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ก็หยอกเย้ากันนะครับพี่น้องกันทั้งนั้นนะครับ เอาแล้วครับ อ้าวหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรก ของคู่การแข่งขันคู่ที่2ระหว่างดอนตูมและ นครชัยศรีนะครับ สกอร์ครึ่งแรกนครชัยศรีนำไป3-0นะครับ พัก10 นาทีระหว่างนี้ให้ โค้ชสตาฟโค้ช และทีมงานวางแผนกันนะครับเราหยุดใช้เสียง